สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมเจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราววงการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะเอาวันนี้เป็นเรื่องราวของเยนคล็อปกุนซือ the normal man ของพี่พรีลิเวอร์พูลล่าสุดแสดงความไม่สบายใจออกมาที่ตลาดซื้อขายนักเตะของซาอุดิอาระเบียจะปิดตัวช้ากว่าตลาดยุโรปตลาดยุโรปพวกแกก็รู้อยู่แล้วสิ้นเดือนสิงหาหรือว่าเต็มที่ไม่เกินวันที่2กันยาถ้าเอกสารล่าช้าขอเป็นเคส by เคสไปก็จะหยุดที่ตรงต้นเดือนกันยาแต่ตลาดซื้อขายนักเตะของซาอุดิโปรลีกปิดวันที่20กันยานั่นทำให้โอ้โหหลายต่อหลายฝ่ายมองว่าถ้าตลาดซื้อขายขาเข้าของยุโรปปิดตัวลงปุ๊บขาออกออกได้นั่นแปลว่าถ้าปิดตลาดของยุโรปแล้วตัวถูกย้ายไปที่ซาอุไอทีมพวกนี้จะเสริมอะไรไม่ได้เลยนะเยนคล็อปก็เลยบอกว่ามันน่าสนใจเหมือนกันว่าจะทำยังไงกับเรื่องนี้เจ้าตัวบอกแบบนี้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยนะถ้าเราต้องการผู้เล่นจากวีแกนเนี่ยเราก็แค่ไปที่วีแกนบอกราคามาซื้อตัวเจรจากันไปเป็นไปได้ที่เราจะจ่ายเงินเพื่อซื้อนักเตะมันก็เป็นแบบนั้นนั่นแหละแต่ส่วนหนึ่งของธุรกิจคืออะไรรู้ไหมมันเกิดขึ้นในช่วงเวลาหนึ่งที่เราไม่สามารถจัดการอะไรได้เลยอย่างเช่นตลาดซื้อขายของเราถ้ามันปิดลงปุ๊บแต่ของซาอุดิอาระเบียยังเปิดอยู่แล้วจะจัดการกันยังไงจะตอบสนองยังไงแล้วถ้าเกิดสมมติเราขายตัวไปหรือเสียตัวผู้เล่นตัวหลักไปเราก็ต้องทนเล่นด้วยทีมชุดที่เหลือไปจนถึงวันที่1มกราคมเลยนั่นเองนะเพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องใหม่เป็นความท้าทายที่เราทุกคนจะต้องรับมือกับมันให้ได้เยนคล็อปก็บ่นแบบนี้เพราะว่าล่าสุดโมซาลาห์มีข่าวกับอัลอิติฮัดทีมดังในซาอุดิโปรลีกแล้วก็ยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอมาอาจจะรอให้ตลาดยุโรปปิดและซาอุค่อยลุยก็เป็นได้นั่นเองนะเอาแฟนๆคิดเห็นยังไงตลาดซาอุปิดช้ากว่ายุโรปตั้ง20วันเนี่ยรอดูจะมีดีลช็อกโลกหรือเปล่าระหว่างนี้จะดำไม่แน่ใจนะรอลุ้นแล้วกันว่าเดี๋ยวอัพข่าวให้ฟังเรื่อยๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามมาได้ทุกช่องทางของเรา Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะพรุ่งนี้มาอัพข่าวกันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ